เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้แล้วหวังว่าเขาจะมีข้อเสียบ้าง แต่อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณนะครับไปครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สาวๆจะต้องรู้นะครับผม ถ้าคนที่จะมาเป็นแฟนผมก็คือต้องเต้นหน้าฮ้านได้ครับผม ผมเป็นลูกอีสาน ผมก็จะชอบแบบฟังเพลงอีสาน อย่างเช่นหมอลำหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็จะเล่นดนตรีอีสาน อย่างเช่นพิณนะครับผม วงดนตรีที่ผมชอบนะครับ ก็คือระเบียบวาทศิลป์ครับ แล้วก็เราก็จะไปดูหมอลำครับผม ไปอยู่คณะระเบียบอย่างเดียวเลยครับ ไม่แวะเวทีอื่นเลย ตอนที่ผมไปดูหมอลำผมก็จะ เป็นสายยืนเฉยๆมากกว่าครับ แล้วก็ดูเพื่อนเต้น แล้วก็รอเก็บเพื่อนอย่างเดียวครับ ถ้าผมไปดูหมอลำนะครับ ผมก็จะไปดูกับเพื่อนครับ ส่วนมากจะเป็นเพื่อนสาวครับ แอล จี บี ที หมดเลยครับ แล้วผมเป็นผู้ชายคนเดียว แล้วก็จะเป็นคนที่แบบพูดมากหน่อยครับผม ก็ต้องแบบจอยอยู่กับเพื่อนได้ครับผม ส่วนมากผมไปดูหมอลำผมค่อนข้างที่จะ ดูหมอลำน้อยกว่าครับ แต่ว่าดูเพื่อนมากกว่า ไม่รู้ว่าจะตีลังกา ไม่รู้ว่าจะกลิ้งหน้ากลิ้งหลังแบบว่า เละเทะครับ ก็คือฝุ่นตลบเลย ที่อยากให้แฟนไปเต้นหน้าฮ้านกับผมได้ ก็เพราะว่าผมชอบมองเวลาเขาเป็นตัวเองครับ มันน่ารักที่สุดแล้ว ผมไม่ชอบแบบว่าต้องคีปลุกตลอด ถ้าผมจะพาแฟนไป ดูหมอลำนะครับ ผมก็จะมากสุดก็เดือนละครั้ง แล้วก็ไปสนุกให้เต็มที่เลยครับ ก็จะชอบคนที่แบบสนุกสนุกครับผม ร้องเพลงไม่เพราะเนี่ยผมชอบ ชอบคนร้องเพลงเพี้ยนครับ เพราะว่าผมชอบคนร้องเพลงเพราะแล้วผมอกหักครับ คนที่จะต้องมาอยู่กับผมก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยติดหรูเท่าไหร่ครับ ผมก็รู้สึกว่าผมชอบใช้ของแบบ ของมือสองมากกว่าครับ เพราะว่าผมชอบใช้ของแบบไม่ค่อยสิ้นเปลืองเท่าไหร่ ซื้อครั้งเดียวเอาคุ้มเลย ใช้แบบปีสองปีอย่างเงี้ย ถ้ามันจะพังอะไรอย่างเงี้ย ฝากถึงสาวๆที่เปิดไฟไว้นะครับ คันอยากไปเต้นหน้าฮ้านกับผู้บ่าวบ้านๆแบบผม ก็เปิดไฟไว้นะครับ
สิเด้งท่าใดให้ได้ไอมาเป็นแฟนหลอกคักโคตรแม่นได้
อันนี้ไง
ว่าเอ้ย
อะไร
ดีไปหมดนี่คือข้อเสียแล้วเหรอ มันกำลังมามากงานท้องถิ่นงานไทยบ้าน
ขอดูลีลาการหน้าฮ้านคุณหน่อยได้ไหมมิวสิกมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่เออโอ้โห
มาพอกันที่หน้าหานงานบุญคืนนี้เป็น
โอ้โห โอ้โห
ไป
บุญ
โอ้
ไป
อีหลีที่ได้เจอซุปตาตัวพ่อ
ยเอาไว้มันเว้ยมันเว้ย โอ้โห
เน็ตไอดอล
เอาเว้ยเอาเว้ย
มาฟ้อนมามวนกะดอ น้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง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 นะ
พออยากขอแดนน้ำอา
หน้าตามึงเพลินมากอะ หน้าตาแบบโอ้โหเหมือนได้น้ำเพลินมาก
เออทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
มันต้องมีคนปิดไฟบ้างนะวะมันจะมาสว่างโลก perfect score สามรอบเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นชอบผู้ชายคนนี้ เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู นี่มันต้องเม นะ ดับไปสิบเอ็ดคนเหลือสิบเก้าคน
โอ้โห
ที่เหลือก็ถือว่ายังเยอะนะ
เยอะเหนื่อยแทน
อ่ะ ลินลินทำไมคุณดับไฟ
เป็นคนขี้น้อยใจค่ะ อยากเหมือนแบบว่า เห็นครอบครัวเขาเหมือน มีคนเขาเรียกว่าคนในครอบครัวเยอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา
อ่า
เขาเลือกจะทิ้งเราก่อนแน่นอน
อ๋อ่
ใช
ให้เขาตอบว่าไงอ๋อถ้ามีแฟนก็ช่างตายายอยู่แล้วครับ ก็ให้นอนหิวนอนแห้งอยู่ที่บ้านผมก็เอาเมียผมอยู่แล้วก่อนเงี้ยเหรอ
แล้วก็อีกอย่างเรื่องเต้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่เป็นคนอ่ะใช่ไม่ไม่เต้นเลยจะอยู่เฉยๆ
นะฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าจะเต้นหรือแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเฉพาะงานหรือคอนเทนต์มากกว่า
อ่ะแม่หมอทำไมคุณดับไฟ
หน้าฮ้านหนูเต้นได้นะนะแต่หนูชอบ อี ดี เอ็ม มากกว่า
ทำ อี ดี เอ็ม อ๋อสไตล์แนวเพลงไม่ตรงกัน รินยาสาวโสดคนใหม่คุณดับไฟ
คือจริงๆเรื่องอื่นไม่ติดเลยหน้าห้างนี่ชอบเลยทำอาหารเก่งชอบเลย
อืม อืม อืม
รักยิ้มนี่ยิ่งเลย
อืม
แต่ว่าคือเราเป็นคนขี้โวยวายกลัวเขาจะตกใจไง
อ๋อ
โอ๊ย แล้วแล้วไม่มีอะไรด้วยนะ
ก็โวยวายไม่ก็โวยวายใส่หน้ากูขึ้นมาเลยอย่างอย่างนั่งนั่งเดินห้างอยู่แย่แย่ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรแอร์หนาวอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ ไม่ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าแบบบางทีไม่ชอบคนจุกจิกอะค่ะแบบพอเขามา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ย รำคาญอะไรนะแต่จริงๆไม่ได้คิดอะไรขนาดสักพักนึงก็โอ้โอ้โอ้ละ
โอ้มึงเป็นไบโพล่าค่ะ มึงเป็นไบโพล่า นี่เนยเธอเปิดไฟ
ครับผม หนูอยากไปเต้นหน้าฮ้าน หนูเตรียมชุดมาพร้อม
เฮ้ย ชุดมันใช่เหลือเกิน step ได้หรือเปล่า music มาโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โห เดี๋ยวนะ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  พวกมึงดูเพลินนะเอาจริงเอาจริง ทีมกล้อง พาย
ค่ะ
ดับไปซะแล้วทำไมอ่ะ
อ่าไม่ได้ติดเรื่องเต้นหน้าฮ้านแต่ว่าชอบดูแบบในห้องแอร์แล้วก็เต้นคนเดียว
อ๋อ
<laughs> ไม่ชอบออกไปแบบที่ร้อนๆคนเยอะๆใช่
อ๋อชอบเต้นแบบ introvert เต้นหน้าจอเต้น introvert อยากจอยอยากม่วนซื่นเหมือนกันแต่ดูหน้าจอเต้น introvert อ๋อลูซี่คุณดับไฟ
ม่วนได้
คือเขาดีมากเลยค่ะจนกลัวว่ามันจะน่าเบื่อแล้วกลัวเขาจะเหนื่อยเพราะหนูด้วย
ครับ อ๋อ
ข้อเสียเยอะ
อ๋อ กลายเป็นซะอย่างนั้นอ่ะไหนๆเลยสองคนใบเฟิร์น
คือ
แค่เพราะเรามีขี้ตาเหรอ
นะ <laughs> ไม่คือจริงๆก็ไม่ติดนะเขาเป็นคนอีสานเหมือนกันชอบฟังหมอลำเหมือนกันแต่เห็นท่าเต้นเมื่อกี้คือรู้เลยว่าพาไปเต้นแถวบ้านอะโดน
อืม <laughs> ฮ่าเรียกว่าขี้เกียจปฐมพยาบาล
แถวบ้านหนูมาอย่างเงี้ยคือแบบ คนหมู่บ้านข้างๆที่มองแล้วไอ้นี่
โอ้โห
โดนลากไปตีช่วย
เรียกแน่นอน
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อกับหนุ่มโสดฟอร์มช่าง กับอดีตที่สาวๆต้องรับให้ได้
จบวิศวกรรมไฟฟ้ามาครับผมก็เป็นเด็กช่างมาก่อนถ้าเกิดสาวๆนึกไม่ออกนะครับก็จะนึกถึงหนังโฟร์คิงก็แล้วกันครับต่อยตีกันเลยครับเป็นคน support เพื่อนนะครับคือเพื่อนมีเรื่องคือผมช่วยเพื่อน
เป็นยังไง
ความสามารถเขารอบด้านจริงๆหนุ่มโสดคนต่อไป
ต่อให้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเพื่อนของเพื่อนหรือว่าแบบเขาไม่ได้มีเรื่องเองอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบน่าจะรักเพื่อน